ปลาหมึกที่ลูกค้าสั่งนะครับจำเป็นต้องชุบน้ำหมักทั้งหมดเลยได้ไหมหรือว่าไม่ชุบก็ได้นะทุกคนนะหลายๆท่านสงสัยนะครับชุดนี้ก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยครับท่านเดียวนะครับหยิบนะครับในถังนั้นสามร้อยบาทนะครับในในโถนั้นนะทุกคนนะเนี่ยครับเป็นไม้เป็นไม้ในตะกร้านะครับหลายๆท่านถามว่าเนี่ยพี่ปลาหมึกเนี่ยที่เขาหยิบมาเนี่ยหนูสงสัยว่าไม่รู้จะชุบน้ำหมักได้หรือไม่ได้ปลาหมึกผมแนะนำให้ชุบน้ำหมักหมดเลยนะครับทุกคนฮะชุบน้ำหมักหมดเลยน้ำหมักมีอะไรบ้างซีอิ๊วดำผสมสีนะครับเนาะซีอิ๊วดำผสมสีผสมอาหารนะครับเนี่ยครับสามร้อยห้าร้อยนะครับรวมปลาหมึกไข่ทุกคนเนาะเดี๋ยวผมก็จะแยกนะครับมีชนิดเดียวนะครับที่ผมไม่ชุบน้ำหมักนะทุกคนลองลองเอาไปทำดูนะคือแมงกะพรุนนะครับที่เหลือผมชุบน้ำหมักหมดเลยนะครับเนี่ยครับแยกครับปลาหมึกแยกชุบน้ำหมักเลยนะครับประมาณ
แล้วลูกค้าอะไรเลขดี
ห้าถึงสิบ วิครับทุกคนนะคนไปคนมาแป๊บเดียวนะครับเนี่ยครับคนไปคนมาแป๊บเดียวนะครับเนี่ยครับน้ำหมักสีดำๆนะครับคือซีอิ๊วดำผสมสีอาหารนะครับมือใหม่ทุกคนเนาะน้องๆทุกท่านเนาะเนี่ยครับมันจะหอมนะครับเวลาย่างนะครับทุกคนนะเนี่ยครับนี่ปลาหมึกทุกชนิดผมเอาชุบน้ำหมักหมดเลยนะครับนะครับเนาะนี่มันจะได้หอมนะครับส่วนแมงกะพรุนผมไม่ชุบเนาะทุกท่านเนาะนี่ห้าร้อยบาทหวานเจี๊ยบ